ผมว่าโลตัสมีของกินเยอะ
ใช่
เคยปัดทุกข์กอบสุขไทยทั้งปวงเอ่ย มาลารวงคืนสวรรค์ กลั่นน้ำเออตา ทรงฟื้นมีพื้นฝ่ายไม่ทอกี จนศักดิ์ศรี ผ้าไทยไกลต้องฟ้า ป่ารักน้ำตามรอยพ่อ ร่วมก่อมา ชาวประชา ระลึกคุณท่าน นิรันดร
อ่าเด็กๆป สาม เตรียมตัวข้างเวทีได้เลยค่ะป สาม นะลูกเนาะ
อ่ะปสาม
อ่ะน้องก้าวน้องก้าว
แล้วก็เรียนเชิญคุณครูประจำชั้นด้วยนะครับ คุณครูประจำชั้นถ่ายรูปร่วมกัน
คุณลุง
อนุบาลแบบนี้
อ่า ประถมนะคะคันแรกคันแรก อ่านักเรียนระดับประถมนะคะ ฟังชื่อตัวเองนะคะ คันแรกคันแรกคันสีนี้ คุณลุงจะเป็นคนจับให้ ค่ะเชิญด้านหน้าค่ะถ่ายรูปรับมอบค่ะ ต่อไปคันต่อไปเข็นไป
คนนี้มันชื่อว่า น่ารักสดใสจะมีหัวใจที่เดียว ออกเที่ยวที่ไหนมีทางจบแค่คนเดียว เอาละคืนนี้มีสนุกเลยจะได้เชียว